สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีวริศอมตะศิลป์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มาจากโรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการครับ ทีมหลานม่าครับ แนวคิดและความเป็นมาของโครงงานนี้คือ ผมมีอาม่าที่ป่วยเป็นโรคไตและได้รับการเปลี่ยนตับมาครับ ปัจจุบันท่านต้องทานยาเป็นจำนวนมากทุกวัน ผมต้องจัดยาให้ท่านทุกๆ สามถึงสี่ วัน และในแต่ละวันก็จะมี เจ็ด มื้อ ประกอบด้วย เจ็ดโมง แปดโมง เก้าโมง บ่ายโมง ห้าโมงเย็น สามทุ่ม และสี่ทุ่มครับ และในแต่ละมื้อก็จะมียาประมาณ สองถึงสิบ รายการยาที่แตกต่างกัน เวลาที่ผมจัดยาให้อาม่าเนี่ย ผมต้องใช้สมาธิสูงมาก เพราะความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยของเราสามารถทำให้อาม่าเกิดความอันตรายหรืออย่างมากๆเลยได้ครับ และอีกอย่างคือเราใช้เวลามากกว่าหนึ่งชั่วโมง ซึ่งเป็นเวลาที่นานมากๆเลยครับในการจัดยา เริ่มแรกผมจึงประดิษฐ์เครื่องจัดยาอัตโนมัติเพื่อป้องกันการจัดยาผิด และลดเวลาในการจัดยาครับ หลังจากที่ผมได้นำเสนอเครื่องจัดยาอัตโนมัติรุ่นแรก ผมก็ได้รับคำแนะนำต่างๆมากมาย จากข้อมูลกรมกิจการผู้สูงอายุ ตอนนี้ในประเทศไทยเรามีผู้สูงอายุมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สิบสาม ล้านคนนั่นเองครับ ซึ่งมีผู้ป่วยจำนวนมากที่ต้องกินยาและเสี่ยงต่อการกินยาผิด หรือว่าลืมกินยาที่เป็นปัญหาหนักมากๆเลยครับ ผมจึงพัฒนาเครื่องผมเป็น MediTime เครื่องจัดยาอัตโนมัติ ระบบตั้งเวลา และแจ้งเตือน ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วย ผู้สูงอายุ และโรงพยาบาลอีกจำนวนมากเลยครับ ในส่วนของส่วนประกอบของโครงงานนี้ เราจะมาเริ่มดูที่โครงสร้างนะครับ โครงสร้างเราจะใช้เป็นอะคริลิกทั้งหมดเลยครับ และตรงนี้จะเป็นชุดควบคุมการทำงานและการสั่งจ่ายยาครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยตู้ตัวนี้หนึ่งตู้ครับ เมื่อเปิดออกมาจะมีบอร์ด Arduino Uno อาร์ สาม หนึ่งชิ้น และตรงนี้ก็จะมีหน้าจอแสดงผล แอล ซี ดี ยี่สิบคูณสี่ ครับ และมีปุ่มกดจำนวน ห้า ปุ่มอยู่ด้านล่างนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นชุดจ่ายยาและการแจ้งเตือนครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยบอร์ด Arduino Uno อาร์ สาม จำนวน หนึ่ง ชิ้น โมดูลบันทึกเสียง ไอ เอส ดี หนึ่งแปดสองศูนย์ สอง ชิ้น โมดูลอินฟราเรดเซนเซอร์ ที ซี อาร์ ที ห้าพัน อีก หนึ่ง ชิ้นครับ และส่วนของข้างบนเป็นชุดจ่ายยา หลอดบรรจุยาเราจะใช้เป็นอะคริลิกทั้งหมด และเซอร์โวมอเตอร์ เอช จี เก้าสิบ อีก สาม ตัวครับ ตอนนี้ผมจะมาสาธิตการทำงานให้ดูนะครับ เริ่มจะมาจากตัวหน้าจอนี้เลยครับ หน้าจอนี้ตอนที่เราเปิดเครื่องมา ตัวระบบจะเซตให้บรรทัดแรก ซึ่งจะบอกเวลาตอนนี้ ตอนเพิ่งเปิดเครื่องมา มันจะรีเซ็ตระบบเป็นเที่ยงคืนครับ ส่วนบรรทัดที่สองจะบอกว่าเวลาต่อไปที่เราต้องกินยาเป็นเวลากี่โมง ซึ่งอันนี้ก็จะบอกถึงตีสองครับ ตีสองแล้วมันก็ยังจะบอกด้วยว่า ตอนตีสองเนี่ยเรากินยาอะไรบ้าง อันนี้จะบอกถึง กินยาหนึ่งเม็ดจากโมดูลที่หนึ่ง สองและโมดูลที่สองและสามจะไม่จ่ายยาออกมาให้เรากินครับ บรรทัดสุดท้ายจะมาบอกถึง ถ้าเรากดปุ่มซ้ายจะไปข้อมูลยาตัวที่สาม ถ้าเรากดปุ่มขวาจะไปข้อมูลยาตัวที่หนึ่ง ถ้ากดตรงกลางจะเป็นการตั้งเวลาของหน้าจอเมนนี้ครับ ผมจะไปที่หน้าจอข้อมูลของหน้าจอหนึ่งนะครับ นี่ครับ ข้อมูลของยาหน้าจอหนึ่ง เราตั้งชื่อไว้ว่าพารา บรรทัดต่อมาจะบอกว่าเวลาใดบ้างที่เราต้องกินยาตัวนี้ อันนี้จะบอกถึงตีสองต้องกินยาพาราหนึ่งเม็ด แปดโมงเช้าหนึ่งเม็ด สิบโมงสองเม็ด บ่ายสองสองเม็ด หกโมงเย็นสองเม็ด และสี่ทุ่มสองเม็ดครับ บรรทัดสุดท้ายจะบอกถึงถ้าเรากดปุ่มซ้ายจะไปหน้าจอหลักที่เราเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้ครับ ถ้ากดปุ่มขวาจะไปที่ข้อมูลยาตัวที่สอง ถ้ากดปุ่มกลางจะเป็นการ แก้ไขหรือเปลี่ยนข้อมูลของ ข้อมูลยาตัวนี้ครับ ผมจะไปข้อมูลยาตัวที่สองกันนะครับ ยาตัวที่สองของเราจะชื่อว่าวิตซี แล้วเวลาที่เราต้องกินก็จะมีตีสี่หนึ่งเม็ด แปดโมงเช้าหนึ่งเม็ด บ่ายโมงหนึ่งเม็ด หกโมงเย็นหนึ่งเม็ดครับ และหน้าจอที่สามก็จะเป็นแบบนี้ครับ ยาตัวที่สามของเรามีชื่อว่าแคลเซียม และจะกินเวลาหกโมงเช้าหนึ่งเม็ด แปดโมงเช้าหนึ่งเม็ด สิบโมงหนึ่งเม็ด ห้าโมงเย็นสองเม็ดครับ และข้าง บรรทัดข้างล่างจะบอกถ้าเรากดปุ่มซ้ายจะไปข้อมูลยาตัวที่สอง ถ้าเรากดปุ่มขวาจะไปหน้าจอหลักครับ หน้าจอหลักนะครับ ตอนนี้เราจะมาลองปรับเปลี่ยนตั้งเวลาของ ตัว หน้าจอหลักกันนะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่มกลาง กดไปที่ปุ่มกลางครับ และการกดซ้ายขวาในหน้าจอนี้จะเป็นการขยับเคอร์เซอร์ว่าเราจะเปลี่ยนเลขตำแหน่งไหนครับ ตอนนี้ผมจะลองเปลี่ยนเป็น ตีสามนะครับ การกดขึ้นหรือลง ถ้าเรากดขึ้น ตัวเลขของหลักนั้นจะเพิ่มขึ้น ถ้าเรากดลงตัวเลขก็จะน้อยลงครับ ตั้งเป็นตีสามนะครับ พอเรากดปุ่มกลางจะเป็นการเซฟข้อมูลของหน้าจอนี้ครับ นี่ครับเวลาของหน้าจอหลักก็จะเปลี่ยนเป็นตีสามเรียบร้อยแล้วครับ เราจะไปแก้ แก้ข้อมูลหน้าจอยากันนะครับ พอเรากดปุ่มกลางจะเป็นการปรับเปลี่ยนข้อมูลนะครับ เริ่มแรกมันจะขึ้นมาให้เราปรับเปลี่ยนชื่อยาครับ ตอนนี้ผมจะมาปรับเปลี่ยนเป็นพาราบีนะครับ ซ้ายขวาก็เป็นการขยับเคอร์เซอร์เหมือนเดิมครับ ถ้าเรากดปุ่มขึ้นจะเป็นการขยับลำดับของตัวอักษรขึ้น ถ้าเรากดปุ่มลงลำดับของตัวอักษรก็จะน้อยลงครับ พาราบีนะครับ นี่ครับ พอเรากดเซฟ จะมาที่หน้าจอนี้ และหน้าจอนี้ก็จะบอกถึงเวลาก่อนเที่ยง และอันนี้ ศูนย์ ศูนย์ สองบรรทัดแรกจะบอกถึงเที่ยงคืน ตีหนึ่ง ตีสอง ไปจนถึง สิบเอ็ดโมงครับ นี่คือเวลาก่อนเที่ยงครับ ส่วนบรรทัดที่สามรองลงมา จะบอกว่าเวลานั้นเราจะกินยากี่โมง ซึ่งอันนี้จะหมายถึงตีสอง หนึ่งเม็ด แปดโมง หนึ่งเม็ด และสิบโมง สองเม็ดครับ ผมจะลองปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นเที่ยงคืน สามเม็ดนะครับ นี่ครับ เที่ยงคืนกลายเป็นสามเม็ดครับ เมื่อเรากดเซฟจะไปที่เวลาหลังเที่ยงครับ นี่ครับ เวลาหลังเที่ยงจะมีตั้งแต่เที่ยงจนถึงห้าทุ่มเลยครับ และบรรทัดรองลงมาก็จะบอกเหมือนเดิมครับว่า แต่ละเวลาจะกินยาเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็จะบอกถึงบ่ายสองกินสองเม็ด หกโมงเย็นกินสองเม็ด และสี่ทุ่มกินสองเม็ดครับ พอเรากดเซฟอีกรอบ ก็จะกลับมาหน้าจอหลัก จะเห็นว่า ชื่อของพาราจะเปลี่ยนเป็นพาราบีเรียบร้อยแล้ว แล้วบรรทัดต่อมาจะเห็นว่ามีเลขศูนย์ สาม ก็คือตอนเที่ยงคืนจะกินสามเม็ดครับ และหน้าจอข้อมูลยาตัวที่สองและสามก็จะเหมือนกันครับ นี่นะครับ เวลาต่อไปที่เราจะกินยาตัวนี้จะเป็นตีสี่ครับ ตอนนี้ผมจะมาแสดงการทำงานให้ดูนะครับ โดยที่เราจะตั้งเวลาเป็นตีสี่เพื่อให้มันทำงานครับ นี่ครับ จะสังเกตว่าตอนนี้ แก้วแก้วยาจะไม่ได้อยู่ตรงตำแหน่งของมันคือตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ข้างนอก ตอนนี้ผมจะมาเซฟเครื่องกันนะครับ
อาม่าครับ วางถ้วยด้วยครับ
จะ จะเห็นว่า
อาม่าครับวางถ้วยด้วยครับ
ตัวระบบจะแจ้งเตือนให้ผู้ป่วยกิน
อาม่าครับ วางถ้วยด้วยครับ
วางถ้วยให้ถูกตำแหน่งครับ
อาม่าครับ วางถ้วยด้วยครับ
เมื่อเราวางถ้วยลงไป
อาม่าครับ วางถ้วยด้วยครับ
มันก็จะจ่ายยาออกมาครับ อันนี้ตอนตีสี่
อาม่าครับได้เวลากินยาแล้วครับ
เราจะกินยาตามนี้ครับ
อาม่าครับได้เวลากินยาแล้วครับ
แล้วพอมันจ่ายยาออกมาเรียบร้อยแล้ว
อาม่าครับได้เวลากินยาแล้วครับ
มันก็จะเตือนให้เรากินยาครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่ลืม
อาม่าครับได้เวลากินยาแล้วครับ
แล้วพอเรายกแก้วยาออกไป
อาม่าครับ ได้เว
ตัวเครื่องนี้ก็จะหยุดครับ จะเห็นว่ายาของตีสี่จะหล่นออกมาตามนี้แล้วเราก็สามารถรับประทานได้เลยครับ ผมจะสาธิตให้ดูอีกอันนึงนะครับ เป็นเวลาตอน สิบโมง และมันก็จะออกมาโดยที่มีเม็ดยาสีแดง สอง เม็ด และเม็ดยาสีเขียวอีก หนึ่ง เม็ดครับ นี่ครับจะสังเกตเห็นว่าแก้วยังไม่ได้อยู่ถูกที่เหมือนเดิมนะครับ
อาม่าครับวางถ้วยด้วยครับ
มันก็จะเตือนให้เราวางแก้วเหมือนเดิมเลยครับ
อาม่าครับ วางถ้วยด้วยครับ
พอเราวางถ้วย มันก็จะจ่ายยาออกมาตามจำนวนที่เราต้องการเลยครับ นั่นก็คือสีแดง สอง เม็ด และสีเขียวอีก หนึ่ง เม็ดครับ
อาม่าครับได้เวลากินยาแล้วครับ
แล้วมันก็จะเตือนให้เรากินยาเช่นเดิมเลยครับ
อาม่าครับ ได้เวลากินยาแล้วครับ อาม่าครับได้เวลา
พอเรายกแก้วออกไป ตัวระบบก็จะหยุดครับ นี่นะครับ มันจะออกมาเป็นแบบนี้เลย สีแดงสองและสีเขียวหนึ่งครับ ในส่วนของจุดเด่นของโครงงานนี้คือ เราสามารถป้องกันการจัดยาผิด ซึ่งจะเป็นการลดอันตรายที่จะเกิดต่อผู้ป่วยได้ ลดเวลาในการจัดยา จะทำให้ผู้ดูแลผู้ป่วย ญาติผู้ป่วย หรือเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมีเวลามากขึ้น ใช้เทคโนโลยีที่ราคาไม่แพง ทำให้เราสามารถเข้าถึงได้ง่าย และเราก็ยังสามารถเพิ่มหรือลดโมดูลจ่ายยาได้อีก ตามจำนวนที่เราต้องการเลย เพราะผมออกแบบให้มันสามารถแยกออกจากตัวเครื่องได้อย่างอิสระครับ นี่ครับ และเราก็ยังจะมีหน้าจอแสดงผล และเราก็สามารถแจ้งแจ้งเตือนให้เราวางแก้วยาได้ถูกที่ หรือว่าเตือนในการกินยาเพื่อไม่ให้หลงลืม โดยที่เสียงพวกนี้เราสามารถเอาจากเสียงคนที่ผู้ป่วยรักเพื่อกระตุ้นผู้ป่วยได้ด้วยครับ ส่วนเรื่องของต้นทุนของเครื่องจัดยานี้จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท ซึ่งจะอยู่ที่อิเล็กทรอนิกส์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โครงสร้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และชุดจ่ายยาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนนี้ผมจะขายอยู่ที่ราคา ห้าพันเก้าร้อย บาท จะจ่ายหัวแบบนี้ได้ ห้า หัวเลยครับ เราสามารถประยุกต์ใช้ในอนาคตได้อย่างไรบ้าง เราสามารถพัฒนาหลอดบรรจุยาให้สามารถรองรับเม็ดยาลักษณะต่างๆได้ และรักษาคุณภาพยาได้ครับ และเราก็พัฒนาการรับข้อมูลจากฐานข้อมูล พัฒนาการรับข้อมูลจากแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือ คือเราเก็บข้อมูลไว้ในแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือ และกดเรียกใช้งานครับ ขอบคุณมากครับ นี่คือเครื่องจ่ายยาของผมครับ